จริงวันนี้นะฮะที่เรามาที่อุตรดิตถ์ภาคเหนือเนี่ยเรามีการประชุมสัญจรกรรมการบริหารพรรคด้วย นะครับเมื่อวานเราประชุมที่รีสอร์ทนะ นะครับอิงภูนะที่ด่านแม่คำมันนะโดยมีคณะกรรมการสิบกว่าท่านนะฮะนะครับซึ่งตอนนี้มีผู้สมัครนะเขตนะครับรวมแล้วประมาณสามสิบเอ็ดคนนะจากสี่จังหวัดนะ นะครับที่สมัครเข้ามาแล้วเรายังไม่เปิดเผยรายชื่อนะฮะแต่มี ความประสงค์ที่จะสมัครพรรคแรงงานสร้างชาติแล้วก็แสดงว่าตามที่เรามีการผลักดันนโยบายต่างๆในช่วงที่รัฐบาลชุดนี้นะหรือชุดที่ผ่านมา นโยบายเนี่ยนะของเราเนี่ยนะ น่าจะดลใจกับนักการเมืองนะโดยเฉพาะนักการเมืองรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะสมัครเข้ามาเนี่ยเพราะว่าค่อนข้างที่จะ ตรงตามประเด็นที่เราเคลื่อนไหวอยู่ไอ้สิ่งที่เราเรามองว่าน่าจะเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะจึงมีผู้แจ้งความจำนงมาสมัครในในส่วนสส เที่ยวหน้าเนี่ยนะทั้งปฏิริษีแล้วก็สสเขตครับเราตั้งเป้าไว้ว่านะผู้สมัครเขตเนี่ยประมาณสามสิบหก นะครับสามสิบหกคนนะจากทั้งหมดสิบสองจังหวัด นะครับอันนี้เราเราเราชัดเจนแล้วนะฮะ นะครับแล้วก็ปฏิริษีเนี่ยเราคิดว่าถ้ามี คนที่มีคุณสมบัติมาสมัครเราจะส่งให้ครบตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดคือร้อยคน นะเราจะดูคุณสมบัติก่อนนะนะครับเราจะเป็นจะคัดเลือกเราจะมีการกรรมการสรรหานะของพรรค ที่ผ่านมาการเลือกตั้งนโยบายพรรคแรงงานดลใจพี่น้องประชาชนค่อนข้างที่จะมากนะ นะครับจากที่เป็นพรรคใหม่ๆนะก็ได้คะแนนมา หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าคะแนนก็นับว่า พี่น้องประชาชนให้ความสนใจนโยบายพรรค โดยเฉพาะนโยบายด้านแรงงาน นโยบายด้านเกษตรกรนะแล้วก็นโยบายเรื่องเศรษฐกิจ นะครับของพี่น้องประชาชนนะที่เราดูแลในเรื่องของรากหญ้าครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราพร้อมเพราะเราเตรียมความพร้อมแล้ว ยุบปั๊บนะส่งสสได้เลยนะ นะครับทุนเราไม่หนาแต่ใจเราถึงนะนโยบายพึ่งได้อันนี้คือนะครับสโลแกนของเราโดยเฉพาะแรงงานไทยเนี่ยหัวใจเดียวกัน นโยบายหลักๆเราเน้นอยู่สี่นโยบายหลักนะฮะนะครับถ้าด้านแรงงานเราเน้นสามขอนะฮะนะครับขอเลือกขอกู้ขอคืนนะคือประกันสังคม นะครับนโยบายนี้ก็ดลใจพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับธนาคารแรงงานโรงพยาบาลประกันสังคม ถ้านโยบายเรื่องสวัสดิการเรื่องสุขภาพเราเน้นสามกองทุนนะกองทุนบัตรทองนะกองทุนประกันสังคมกองทุนราชการ ทำไมกองทุนราชการกองทุนประกันสังคมมีเงินทดแทนการขาดรายได้แต่บัตรทองนี่นะรักษาไม่ตายไม่หายนอนติดเตียงนี่นะ ไม่ได้มีค่าทดแทนการขาดรายได้ โดยรัฐบาลเองก็เอาเงินภาษีทุกคนนี่ไปกองอยู่บัตรทองหัวหนึ่งตก สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะเท่ากับปีหนึ่งอยู่งบประมาณใช้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านนะครับในกองทุนบัตรทองแต่ไม่ได้มีค่าทดแทนขาดรายได้เราพยายามว่าทำอย่างไรให้กองทุนบัตรทองให้มาสมัครใจอาสาใอาสาสมัครใจเข้ามาตราสี่สิบช่องทางที่สามถูกไหมฮะพอรัฐบาลจ่ายให้เราตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นเงินบำเหน็จถูกไหมฮะแต่บัตรทองไม่มี นะเข้ามาแล้วไม่ต้องจ่ายสตังค์ครับโยกก็บัตรทองมาอยู่เนี่ยนะฮะมาตราสี่สิบเนี่ย สี่พันหนึ่ง เนี่ยก็เท่ากับประชาชนต้องมีค่าทดแทนขาดรายได้มีค่าปลงศพ ห้าหมื่น นะครับมีสวัสดิการเรื่องทุพพลภาพนะครับเดือนหนึ่ง สามพัน บาทตลอดชีวิตเห็นไหมครับอันนี้คือลักษณะประกันสังคมทั่วหน้าเราจะโยงสามกองทุนให้มีค่าทดแทนกับขาดรายได้ อันนี้คือนโยบายหลักของเราหาเสียงอยู่ตอนนี้นะคือนำเสนอนโยบายอันนี้คือเรื่องที่ที่สองฮะเรื่องที่สามเรื่องเศรษฐกิจนะฮะเรื่องการศึกษาเนี่ยมันเป็นภาพใหญ่ถ้าพูดวันนี้มันพูดยาวเลยครับวันนี้นะมันเจาะจงประเด็นไม่ได้ไม่เหมือนกับสามขอไม่เหมือนกับในเรื่องของกองทุนสุขภาพสามกองทุนนะฮะเรื่องเศรษฐกิจเราต้องมีย่อยเยอะนะทำอย่างไรให้ประชาชนมีรายได้อย่างเช่นด่านแม่คำมันเนี่ยนะของเรามีบึงไม้เนี่ยบึงไม้ทำไมจะเป็นแหล่งแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวเมืองรองเนี่ยถ้าเราทำได้นะครับคันบึงไม้ทั้งหมดเนี่ยรอบทั้งหมดเนี่ยประมาณ หกพัน กว่าไร่เนี่ยนะนะครับมีร้านค้าร้านขายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกับหนองคายเหมือนกับบึงกาฬเหมือนกับสกลนครเหมือนกับนครพนม ของเราฤดูกาลเมืองลับแลนี่ ลืมไปไหมถูกลืมเป็นเมืองประวัติศาสตร์เมืองลับแลนะสมัยก่อนคนหนุ่มๆมาไม่อยากจะมานะครับเมืองลับแลตอนนี้มาแล้วมันมันเป็นเมืองท่องเที่ยวได้ทำไมเราไม่เปิดเป็นเมืองรองฮะนั่นด่านเนี่ยด่านต้นๆของภาคเหนือนะถูกไหมครับแต่เราทำไมไม่เปิดถ้าเราเปิดนี่ได้นะเพราะว่าแลนด์มาร์คตรงเนี้ยนะครับมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ทุกฤดูกาลนะผมว่าผู้สูงอายุเรามีนโยบายชัดเจนนะตอนนี้ผู้สูงอายุหกสิบปีมีอยู่ประมาณสิบสามล้านคน นะครับตอนนี้รัฐบาลจ่ายอยู่สาม step หกร้อย เจ็ดร้อยใช่ไหม แปดร้อย เก้าร้อยเอ่อสี่ step นะตอนนี้อายุเป็นขั้นบันไดไป พรรคเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้เราไม่เป็น step นะ เรามองว่าเบื้องต้นนี่นะนะครับสวัสดิการค่าครองชีพอยู่ได้เนี่ยเราถือว่าวันละร้อยบาทถูกไหมฮะวันละร้อยบาทเดือนก็อยู่ประมาณ สามพัน บาทไอ้ สามพัน บาทถ้าคูณด้วยสิบสองล้านเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะก็อยู่ประมาณหมื่นหมื่นกว่าล้านนะต่องบประมาณนะถ้าเราทำได้อย่างนี้ผมว่าไม่ต้องขึ้นเป็น step หรอกฮะผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปต้องเท่าเทียมกันเลยนะไม่ต้องทีละ step นะฮะแล้วก็จะมีในเรื่องสุขภาพในเรื่องบัตรทองเนี่ยต้องมีค่าทดแทนกันรายได้สิ่งเหล่านี้เงินผู้สูงอายุนี่แหละครับต้องเป็นส่วนหนึ่งเป็นค่าทดแทนของเขาเป็นรายได้ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานนะลูกหลานก็จะแย่เหมือนกันในโรงงานถูกปิดยางพาราผมไปพูดทุกที่นะเราไม่เราไม่ประกันราคายางนะแต่เราทำอย่างไรให้ยางพารามีคุณภาพ ยางพาราให้มีผลิตสินค้าได้หลายอย่างนะแปรรูปหลายๆประเภทนะเราเน้นในเรื่องของให้เปิด อุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี แปรรูปยางพาราเกิดขึ้นทุกภาคส่วนที่มีการปลูก ยางพาราเกินสองร้อยไร่นะฮะนะครับเราจะเน้นเรื่องนี้นะฮะให้ทำ เอส เอ็ม อี แปรรูปยางพาราเพื่อจะให้ประชาชนในตำบลนั้นอำเภอนั้นมีงานทำนะฮะพอเรามีโรงงานแปรรูปมันต้องจ้างแรงงานถูกไหมฮะพอจ้างแรงงานประชาชนมีรายได้ไอ้ตรงนี้แหละครับผมมองว่าการการประกันราคายางแทบจะมีความหมาย นะฮะก็ลองดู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 พรรคแรงงานสร้างชาติเราจะทำด้านยางพาราเพราะเราไปพูดที่ตรังเราก็พูดแบบ นี้นะครับ แปรรูปยางพาราเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเราจะแปรรูปยางพาราอาจจะมาทำเป็นถนนก็ได้นะครับ เป็นลาดยางเป็นยางมะตอยผสมยางรถยนต์นะฮะท่านทราบไหมครับว่ารถแบรนด์ยางรถยนต์เนี่ยนะนะครับจะเป็นรถจักรยานยนต์รถ ไอ้ สี่ล้อกี่ล้อก็แล้วแต่รถทงรถไถเนี่ยนะ สิ่งเหล่านี้นะนะครับแบรนด์คนไทยคนไทยไม่ค่อยชอบใช้แบรนด์อื่น ตอนนี้ยิบยางญี่ปุ่นมาตีแล้วถูกไหมฮะเยอะแยะไปหมด ถ้าเรามีโรงงานแปรรูปยางพาราเยอะขึ้น เราก็สามารถเอา ยางพาราที่แปรรูปไปทำยางรถยนต์ก็ได้ ไปทำยางมะตอยก็ได้ ไปทำผสมอย่างอื่นก็ได้ เยอะแยะไปหมดนะนะครับมูลค่าของยางพารามันเยอะ นะครับที่เราจะทำนะทำทุกอย่างได้หมดนะฮะ นะครับเหมือนกระทั่งทำเบาะทำอะไรได้หมดนะครับยางพาราครับ